มันไม่ได้ด้วยเงินก็ต้องได้ด้วยมนตราแล้วแหละระดับนี้แล้ว
ใช่ หาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆเดี๋ยวก็มีเอง
เพราะเราคือ
นักสู้ This is me อันนี้คืออาชีพของฉัน นี่คือตัวตนของฉัน เท่านั้น สวัสดีค่ะ ชื่อ BonlenaVega นะคะ ชื่อเล่น ชื่อบอล ชื่อจริงที่พ่อแม่ตั้งให้ก็คืออธิวัฒน์ขัดเรืองค่ะ อายุ 26 ปีค่ะ เนื่องด้วยหน้าที่การงานของเรานะ เอาจริงๆตามที่ตัวเองมองนะ คนอื่นอาจจะไม่ชอบแบบคนออกสาว แต่งตัวเวอร์เกินเบอร์มากแม่อะไรเงี้ย แบบนี้แหละก็เลยอยู่แบบแห้งๆมาแบบนานหลายปีแล้ว ก็ประมาณ 2-3 ปีมาแล้วค่ะ ก็ โอ๊ย
<laughs>
ก็มีเข้ามาบ้างแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เขาเข้ามาเห็น อาชีพอะไรของเราเนี่ย เขาก็เฟดไปอะไรประมาณนี้
หรอ
ใช่ น่าสงสารเนาะ
ไม่แต่ว่า ก็เคยมีแฟนมาก่อนถูกไหม
ใช่มี
คือเขาแบบสามารถทลายกำแพงเข้ามา
ก็ได้คือคนที่ผ่านมาเขาก็แบบเขาชอบในแบบเธอเป็นตัวของตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็ไม่ติดนะ เรื่องที่เราแต่งตัวอะไรแบบนี้ เขายิ่งชอบด้วยว่าเป็นคนทำงานขยันทำงานอะไรเงี้ย แซ่บคนละอย่างนะ
อุ้ยเล่าให้ฟังสิมันยังไงมันยังไงสิ
ก็แบบ ถ้าสมมติแต่ง drag เนาะแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นก็มันจะแซบก็ออกตัวแรงอะไรได้เต้นแบบบ่มบั่มบ่มบั่ม
เป็นยังไงมันไม่เห็นภาพตอนนี้ฉันยังไม่มองใครเฮ้ยแต่แบบนี้กำลังสบายเฮ้ย
อ๋อเหรอ ถ้าอยากแต่งบอยนะเราก็จะแซบแบบนิ่งๆเงียบๆนิดนึงแบบแอบแซบอะไรประมาณนี้เข้าไปจิกเขาปุ๊บแต่พอแบบเขาเดินไปแบบเข้าห้องน้ำแล้วอุ้ย ปวดฉี่เดี๋ยวมานะอะไรเงี้ยแซบแบบไม่ให้เพื่อนเห็น
ก็คือไปกินยำด้วยกันข้างหลัง
แอบแซบใช่พากันไปกินยำค่ะ
ถ้ากำลังคบกับใครสักคนอยู่ถูกใจเขามาก
อ่าฮะ
แต่วันหนึ่งเขาบอกว่าเธอไม่แต่ง drag ได้ไหมอะ ประโยคแรกที่จะบอกเขาก็คือ
ไม่ได้ค่ะโอ้ This is me ถ้าคุณแอนตี้เราก็ ไปค่ะ อันนี้คืออาชีพของฉัน นี่คือตัวตนของฉัน เท่านั้น ได้เจอสังคมเยอะขึ้น ทำให้เราเป็นที่รักของทุกคน เวลาคนเห็นเราแต่งแบบเนี้ยเขาก็จะเข้ามาชื่นชอบ มาชมว่าเอ้ยเธอเก่งจังนะ เธอแบบปรับเปลี่ยนลุคได้ตลอดเลย พอไปที่ร้านลูกค้าก็จะเจอแบบฉันรอดูเธออยู่นะว่าเธอจะแต่งตัวเป็นอะไร อุ้ยแบบเนี้ยมันทำให้เรายิ่งอยากแบบแต่งตัวเยอะขึ้น มีความสุขมากขึ้นในการแต่ง drag ครับถ้าไม่ได้แต่ง drag ตอนเนี้ยอาจจะเป็นแบบกลายเป็นโรคซึมเศร้าอะไรนั่นนู่นนี่แล้วโอ้มัวแต่เครียดเรื่องแฟนไม่ได้หรอกค่ะ
เออ
มันดึงให้เราออกไปสู่อีกโลกหนึ่งได้ประมาณนี้ หาเงินเยอะๆหาเงินเยอะๆเดี๋ยวก็มีเอง
เออมันไม่ได้ด้วยเงินก็ต้องได้ด้วยมนตราแล้วแหละระดับนี้แล้ว
ใช่ ความสวยนะ
ความรวย
อ๋อ
ความรวย
ตอนเนี้ยสวยได้แต่ตอนแก่ต้องรวย
เออคนกว่า
ต้องมีสักคนแหละเพียงแต่อาจจะยังไม่เจออาจจะไปเดินเจอมุมใดมุมหนึ่งของโลกนี้
โอ้ย
ก็ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่อ่ะทำในสิ่งที่เราอยากทำและสิ่งนั้นมันช่วยครอบครัวเราได้มันช่วยแบบทำให้คนอื่นเห็นปุ๊บเออเธอเจ๋งนะอะไรเงี้ยอย่างบอลก็ชอบแบบไปประกวดนั่นนู่นนี่เพื่อเหมือนแบบว่าเป็นการอัปเกรดตัวเอง up skill ตัวเองแบบพอได้รางวัลมาอุ๊ยฉันภูมิใจจังเลยพ่อแม่ฉันภูมิใจอะไรเงี้ยประมาณนี้
เหมือนเราสร้าง value ให้ตัวเอง
ใช่สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง อย่าบอกว่าคนอื่นบอกว่าเราทำไม่ได้เหรอว่าเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเดี๋ยวฉันจะทำให้ดู
เฮ้ย เพราะเราคือ
นักสู้
ทางอีก งั้นขอวิธีการบอกรักตัวเองหน่อยสิแบบว่ามันมีวิธีการไหม
บอกรักตัวเองเหรอ
เออรักตัวเองยังไง
มิสซิสบอนไม่มีใครรักเธอเท่ากับตัวเธอเองนะ นี่แหละคือวิธีการบอกรักตัวเองของฉันค่ะ เป็นตัวตนของเราเองเนี่ยดีที่สุดไม่ต้องไปฟังใครว่าเธอจะต้องเป็นแบบนั้นนะเธอจะต้องเป็นแบบนี้และเธอจะได้แฟนนะอุ้ยดูสิผมเธอยุ่งนะไปทำผมกันหน่อยนะไม่ต้องเราก็สวยในแบบของเราเราก็มีดีในแบบของเราเดี๋ยวถ้าถึงเวลาใช่อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะมาเองแหละ ถ้ายังไม่เจอก็แอบแซบไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเจอแล้วก็หยุด ก็ต้องแต่ง drag ไว้ก่อนสิ
เออ
ถ้าเขามากีดกันเราไม่ให้แต่ง drag แสดงว่านั่นไม่ใช่รักแท้
เออ
ถ้ารักแท้เขาต้องรักที่เนื้อแท้ของเราจริงๆ
เออและนี่คือคุณบอลโลด้าค่ะเวกา